อาหารเย็นวันนี้นะคะ มาดูวันนี้เสนอเมนูสเต็กแพะ <laughs> สเต็กแพะแล้วก็ ดูสิคะน่าทานไหมคะ ต้มข่าเห็ดค่ะ ตอนนี้เราก็สเต็กแพะเราไม่ต้องนานนะคะ ข้างในต้องเป็นเนื้อแดงๆนะคะ สดประมาณเจ็ดนาทีนะคะ อาจจะแถมข้าวให้สักนิดหนึ่งก็ได้นะคะ อาหารจานเด็ดวันนี้ทำมาเป็นที่เราจะทำสเต็กแพะนะคะ ดูไม่ต้องนานนะคะ เจ็ดนาทีนะคะ สเต็กแพะนี่นะคะ ไม่ต้องนาน ตามไปได้แล้วก็จะให้ข้างในแดงๆด้วยนะคะ เราต้องดูว่าให้ข้างในมันแดงๆนะคะ ถ้ามันนานฝรั่งเขาจะไม่ชอบนะคะ ดูสิคะ ไม่ต้องนานนะคะ สเต็กพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ อันนี้เป็นเมนู สามารถกับจะสเต็กสลัดหรือว่าเราจัดจานสวยๆนะคะ หรือว่าเราจะทำถ้ามีข้าวเราก็ทำซอส อันนี้อาจจะเป็นซอส ซอส coconut rice coconut rice coconut rice ต้มข่าเห็ดค่ะ ต้มข่าผัดนะคะ แยกกันนะคะ มันจะได้ดูสวยๆ เราก็ใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ นะคะ ใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ทำให้น่าทานนะคะ ดูสิคะ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดไหม นี่ก็คือสเต็กต้มข่าพร้อมเสิร์ฟค่ะ โอเคนะคะ เราจะเสิร์ฟใส่จาน จัดจานสวยๆพร้อมเสิร์ฟทำให้เจ็ดนาทีนะคะ ดูไหมคะ สเต็กน่าทาน เดี๋ยวจะเวลาทานแล้วจะเจ็ดนาทีเท่านั้นนะคะ จะทำให้เนื้อข้างในมันแดงนุ่ม ดูข้างนอกเหลืองข้างในแดงนิดหน่อย เราถึงจะทานทำให้เนื้อนุ่ม กรอบนอกนุ่มในนะคะ เจ็ดนาทีค่ะ สนใจคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ค่ะ นะคะ น่าทานไหมคะ perfect ค่ะ เจ็ดนาที โอเค ไปสอบถามพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ถ้าปลาเนื้อแต่ละเนื้อแตกต่างกันค่ะ ทำสเต็กให้สามีเป็นสิบเจ็ดปีแล้ว โอเค perfekt